สวัสดีนะครับ น้ำแม่งีนะครับ ที่สะพานเข้าบ้าน
ขณะนี้น้ำมาแรงมากเลย กำลังจะท่วมกุฏิแล้ว พายุลูกใหม่มาส่งผลกระทบ ทำเอาพระภิกษุสงฆ์กับสามเณรแตกตื่นกันหมดเลย หน้าถ้ำท่วมไป สบป่องระวัง บ้านไร่ระวัง ความแรงของน้ำแรงมากเลย อีกครั้งหนึ่ง สบป่องระวังนะ แล้วก็บ้านไร่ระวัง มวลน้ำมหาศาลกำลังไปแล้ว